ครับผมวิจิตรแก้วมรกตนะครับเป็นมัคคุเทศก์นะครับที่ดูแล สถานที่ท่องเที่ยววัดถ้ำเรศตรงนี้นะครับ ครับตรงนี้หลังจาก เราได้ไป ชมนะครับความเป็นมาของถ้ำเรศนะครับ มี ทั้งหมด11ถ้ำนะครับ
ครับ
11ถ้ำก็มีถ้ำนมโคนะครับนี่เราพามาชมถ้ำแรกก่อนนะครับคือถ้ำนมโค
ครับ
หลังจากถ้ำนมโคนี่ครับ เราจะไปถ้ำต่างๆนะครับตั้งที่เบ็ดถ้ำตัวเดียวนะครับ
ครับ
ครับถ้ำนมโคนี่กับความเป็นมา หินมันจะย้อยลงมานะครับ
ครับ
หินย้อยลงมาเป็นลูกนะครับ
ครับ
เป็นลูก ก็เป็นคล้ายๆนมโคนะครับ
ครับเป็นขนมโคนะครับ
คล้ายๆนมโคก็อยากถ้ำนมโคตรงนี้นะครับครับถ้ำนมโคนี่เราเล่ว่า หินหกหินย้อยนะครับมี ภาพต่างๆนะครับ
ครับ
แล้วแต่จินตนาการนะครับจะเล่เป็นภาพไรจะมี
ครับ
ภาพเจ้าแม่กวนอิมภาพ หินภาพ สัตว์นะครับแล้วก็
ครับ
มีเราเล่จะเป็นเหมือนกับวัง
ครับ
วังพญานาคนะครับเล่เป็นเกล็ดแล้วก็
ครับ
เต็มไปหมดนะครับนี่ก็คือ
จะสวยงามอลังการมากนะครับโดยเฉพาะถ้ำขนมโคนี้นะครับ
ครับ
ถ้าท่านไม่เห็นของจริงนะครับจะสวยงามมากๆเลยครับ ครับนี่จะใต้บรรยากาศได้เลยนะครับสวยงามมากเลยนะครับ สวยมากจริงๆนะครับถ้าท่านได้เห็นของจริงผมเชื่อเหลือเกินว่าท่านจะประทับใจแน่นอนนะครับโดยเฉพาะธรรมชาติสร้างสรรค์ให้มานะครับนี่ถ้ำขนมโคนะพิชิตนะ
ครับถ้ำขนมโค
นี่ก็อีกมุมนึงนะครับของถ้ำขนมโคนะครับ
ครับนี่จะพาพ่อแม่พี่น้องมาเลยของมุมถ้ำขนมโคนะครับ มีหินหกหินย้อยนะครับเป็น เป็ด
ครับ
ที่ช่วยห้ามมักนะครับเลย
ครับ
แต่จินตนาการนะครับเลยเป็นภาพ เจ้าเมกวนอิมภาพต่างๆนะครับ
ครับมีเพชรระยิบระยับอยู่นะครับสถานสังเกตเห็นนะครับ ครับนี่ก็อีกมุมนึงนะครับ ของถ้ำขนมโคนะครับ
จะมาเล่หินที่ย้อยออกมาไกลๆเรดนะครับมีนอมีตัว
ครับตรงนี้นะครับ จะมีตัวแล้วก็จะมีเรดนะครับคล้ายๆเรดนะครับตรงนี้นะครับ ถ้าน่าจะไม่สังเกตไม่เห็นนะครับนี่จะมีนอแล้วก็มีตัวนะครับ
เนี่ย ไก่อีกตัวนึงนะครับที่คุณปอเลียมว่าเรดวิ่งก้าวมา แล้วมาพบอีกที่กับเรดตัวนั้นกับปินินนะครับปินินไปแล้วนะครับ ถ้าก้าวไปเล่นในถ้ำน้ำนะครับจะไกล เรดตัวที่วิ่งคาดจากปากถ้ำนะครับเข้ามาเป็น
ครับ
เป็นนินแล้วก็ได้ปลาไปชวน พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับ เช่นคุณพ่อนวม ข้าละพงษ์ คุณพ่อเชื้อ ทีตรา
ครับ
และคุณพ่อเชียน
ครับผม
ครับ แล้วก็พามาสำรวจนะครับ ครับ ปรากฏว่าพบถ้ำสวยงามถึง 11 ถ้ำนะครับ
ครับ
ครับ ก็ได้ตั้งชื่อว่าเป็นถ้ำเรตนะครับ
ครับ จากนั้นเลยนะครับ
ครับ ที่มาของถ้ำเรตนะครับ
ครับผม
แล้วก็พาพ่อแม่พี่น้องไปชมถ้ำที่สองกันต่อนะครับ
ครับผม ครับผม โอเคก่อนนะครับ